เทศบาลนครแม่สอด รับมอบสิ่งของบริจาคสมทบ ช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายกันกันนิน นายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการ นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด รับมอบอาหารกล่อง ข้าวของเครื่องดื่ม อาหารแห้งจากนายชำนาญ สันติพนารักษ์พร้อมครอบครัว และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์รุ่งเรืองการเกษตรสำหรับมอบให้ผู้ป่วยใช้ในโรงพยาบาลสนามของเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางนายกเทศมนตรี พร้อมคณะผู้บริหารได้กล่าวขอบคุณ แทนผู้ป่วยและเทศบาลนครแม่สอดที่ได้รับการสนับสนุนข้าวของเครื่องใช้สำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามครั้งนี้ ที่เต็นท์รับบริจาคข้าวของเครื่องใช้ หน้าโรงพยาบาลสนามเทศบาลนครแม่สอด เยื้องสนามกีฬา 5 อำเภอชายแดน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด